พาไปชิม อาหารทะเลที่ครัวโพธิ์ทะเลซีฟู้ดค่ะ มาทางวัดสาขานะคะ ที่ร้านเขาก็จะมีปูไข่นะคะ โชว์ให้เราดูเลยค่ะ แบบนี้เลย ส่วนเมนูแนะนำก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ตอนนี้ที่ร้านมีโซนใหม่ด้วยนะคะ ลมเย็นสบายมาก รออาหารไม่นานนะคะ ก็มาแล้วค่ะ กุ้งเผาหนึ่งกิโลนะคะ เรานับได้เนี่ยประมาณ สิบสี่ ตัวนะคะ เนื้อสดมากๆ มีกุ้งเผานะคะ มีปูนิ่มผัดพริกนะคะ แซ่บค่ะ แล้วก็จะมีปูไข่ผัดผงกะหรี่นะคะ มีต้มยำกุ้งปลาหมึกอันนี้ก็แซ่บค่ะ และไฮไลท์ของเราก็มาแล้วค่ะ ปูไข่นะคะ ไข่แบบแน่น ๆ เลยค่ะ ที่นี่เขาจะเป็นประมงแบบพื้นบ้านนะคะ ปูเขาจะสดใหม่ทุกวันเลยค่ะ ไข่แบบแน่น ๆ แบบนี้ทุกตัวเลยค่ะ ส่วนปูไข่ผัดผงกะหรี่ไข่ก็แน่นเหมือนกันค่ะ ฟินมาก มาดูกุ้งเผากันนะคะ มันกุ้งเผาแบบเยอะมากค่ะ จิ้มกับน้ำจิ้มซีฟู้ดเขานะคะ น้ำจิ้มซีฟู้ดเขาก็เด็ดมาก มะนาวแท้ค่ะ เปรี้ยวแซ่บ ปูไข่นะคะก็จะเป็นไข่แบบนี้เลยค่ะ แน่นมาก อาหารมาแบบคือจานใหญ่กินแทบไม่หมดเลยค่ะ แล้วเห็นจานใหญ่ ๆ แบบนี้นะคะ ราคาไม่แพงบอกเลย อร่อยคุ้มถูกใจ